บอยรถบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่พวงนะคะ วันนี้มีรถเก๋งอีโก้ค่ะ เริ่มต้นผ่อนเพียง สามพัน กว่าบาทนะคะ บอกเลยว่าคันนี้ใครเห็นน่ะก็จะดูแบบว่าตะมุตะมิคิคุน่ารักน่ารักนะคะ ก็จะเป็น NISSAN MARCH คันนี้เลยค่ะ NISSAN MARCH คันนี้นะคะ เป็นปี สองพันสิบสาม เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัว อี แอล ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เป็นสีเทานะคะ เลนส์ประหยัดแล้วก็คล่องแคล่วมากๆเลย คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆกับสถานการณ์ที่ฝนตกบ่อยๆนะคะ แดดออกเปรี้ยงๆ เรทผ่อนเท่ากับมอเตอร์ไซค์เลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคันนี้ รายได้เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทก็สามารถมาเช่าซื้อได้แล้วโดยที่ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าของเจ้า NISSAN MARCH คันนี้นะ คันนี้นะคะก็จะมีคำว่านิสสันนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเจ้ามาร์ชคันนี้ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้าตกแต่งมาด้วยโครเมียมแบบสวยๆเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของเจ้า NISSAN MARCH ค่ะ NISSAN MARCH ตัวนี้ได้ล้อแม็กอลลอยนะคะ แล้วก็ได้ยางสภาพพร้อมใช้เลย ไฟเลี้ยวของ NISSAN MARCH ก็จะอยู่ด้านนี้ ไม่ได้อยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ ก็จะเห็นได้แบบง่ายๆเลย แล้วก็มาดูด้านท้ายของเจ้า NISSAN MARCH คันนี้กันบ้าง นี่
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
ด้านท้ายของ NISSAN MARCH นะคะ ก็จะสามารถนี่มีที่วางของด้านบน แล้วก็ที่วางสัมภาระจะอยู่ด้านล่าง ตัวนี้ถ้าเราไม่ใช้เราก็สามารถถอดออกได้เช่นกัน แล้วก็เจ้าของเก่าเนี่ยนี่เขาติดกล้องมองหลังมาให้ด้วย อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะ แล้วก็น็อตเป็นน็อตเดิมนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยไขเลย แล้วก็ได้เซ็นเซอร์ถอยมาด้วยนะสี่จุดเลยนี่เป็นยังไงบ้าง เวลาถอยก็จะมีเสียงดังติ๊ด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 นะคะอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารของเจ้า NISSAN MARCH คันนี้ค่ะ ว่าภายในจะกว้างขวาง แล้วก็สะอาดสะอ้าน แอร์เย็นเจี๊ยบ เครื่องเสียงดังหรือเปล่าไปชมค่ะไป NISSAN MARCH ตัว วี แอล ตัวนี้ เวลาที่เราสตาร์ทนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นปุ่มสตาร์ทเขาเรียกว่าตัว หนึ่งจุดสอง วี แอล แล้วก็อย่างคันนี้ใช้งานน้อย ไมล์จะอยู่ที่ เก้ หมื่นเก้าพัน กว่าโลเท่านั้น นี่กับรถปี สองพันสิบสาม ใช้งานน้อยมากๆเลย เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ ไม่มีกลับไม่มีกอแน่นอน แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยก็จะได้แอร์ที่เป็นแบบ อัตโนมัติด้วย เครื่องเสียงของเขาก็ยังสามารถเล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ แล้วก็มีช่องเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ ให้ด้วย แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ มัลติฟังก์ชัน ได้แอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ โอ้เพิ่มความปลอดภัยอย่างยิ่งเลย นะคะ แล้วก็บังแดดของเขา นี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้รื้อเลย โอ้โห นี่อุปกรณ์ทุกอย่างในรถสามารถใช้งานได้ปกติ นะ ไม่มีเสียไม่มีอะไรนะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลย แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี นี่ของเขาอยู่ตรงนี้หนึ่งอัน แล้วก็ power outlet ตรงนี้อีกหนึ่งอันนะคะ ขับง่ายมาก แล้วก็ นี่เป็นเบาะสีครีมค่ะ ดูแบบว่าสบายตามากๆเลย เบาะนิ่มนะโอบกระชับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องของ Nissan March คันนี้กันบ้างค่ะไป อันนี้ให้ดูห้องเครื่องของ Nissan March คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สาม สูบนะ แล้วก็เพจของเขาก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ ฝากระโปรงเดิม คานเดิมทั้งหมด รอยอาร์คเดิมทั้งหมด บอกแล้วว่าที่พี่พวงรีวิวนะคะ จะเน้นย้ำตลอดว่ารถของบอยรถบ้านไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รอยอาร์คออกจากศูนย์แบบไหนก็จะยังคงอยู่แบบนั้นนะคะ เวลาที่ซื้อรถกับบอยรถบ้าน เราจะพาให้ชมห้องเครื่อง รวมถึงการทดลองขับทุกคันที่เวลาที่ลูกค้ามาจอง แล้วก็ก่อนรับรถจะมีการลองรถนะคะ แล้วก็ดูว่าเอ้ยท้ายเดิมไหมหน้าเดิมไหมเราให้ดูเลยนะคะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับเจ้า Nissan March คันนี้ หนึ่งจุดสอง วี แอล ปี สองพันสิบสาม ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าที่รายได้เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท สามารถออกรถคันนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีคนค้ำประกันนะคะ แล้วก็เรทผ่อนไม่แพงเลย หนึ่งปีแรกลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เท่ากับว่า หนึ่ง ปีแรกลูกค้าผ่อนแบบไม่มีดอกเบี้ยแน่นอนค่ะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับเจ้า Nissan March คันนี้ แล้วก็ลูกค้าที่สนใจอยากดูรถรุ่นไหนนะคะ สามารถเรียกร้องมาได้ที่ช่อง YouTube ได้เลยว่า อุ๊ย อยากดูรีวิวรถรุ่นนี้รุ่นนี้ ถ้าพี่พวงมีรถจะนำมารีวิวให้คุณลูกค้าดู แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube บอยรถบ้าน แล้วก็ฝากกดติดตามพี่พวงด้วยนะคะ เตชินีบอยรถบ้าน เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง หก แปด ศูนย์ ห้า หก เก้า หนึ่ง ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ